ทางนี้เงียบเลยเนาะตาน้ำ ทางนี้ซึม ซึมแล้วไหลเลย
นี่ก็สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นช่องของทิดยุ้ยนะครับผมตอนนี้ก็มาดูมาปรับระดับพื้นที่ในการช็อก ล่องน้ำ เพื่อจะแบ่งโซน แล้วก็เป็นการแบ่งโซนเพื่อที่จะ แบ่งโซนเพราะว่าฝั่งหนึ่งจะเป็นการปลูกป่าเพื่อธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการ อ่า เป็นเรื่องของการทำแปลงของผลไม้นะครับ แล้วก็แบ่งโซนในการน้ำไหลเข้าในบ่อบ่อนี้เป็นระยะ ระยะของบ่อ กินพื้นที่ไปสามไร่เศษๆนะครับ นาเสียดครับสวัสดีครับผมทำอะไรอยู่
ก็จะมา อ่าคุยงานกับลุง
อันนี้ครับนี่ครับนี่ลุงนิดนะครับลุงนิดที่สุดยอดฝีมือขั้นเทพแมคโครนะฮะ
ตอนนี้ลุงนิดก็คือหาระดับของขอบสระ เดี๋ยวยังไงลุงนิดอ่าหาระดับตรงนี้ด้วยที่เราจะชักร่องด้วย
อ่า
อ่า
ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่า อ่าเวลาน้ำต้องการน้ำมันวิ่งมาจากเนี้ยฮะวิ่งมาจากอ่าโซนเนี้ยแล้วก็วิ่งมาลงร่อง ลงร่องแล้วก็ลงที่ท่อแล้วก็ลงที่สระเลยตรงนี้ผมจะได้ทำประตูน้ำ
นอนหลบนิดนึงครับ อ่าพอ
อ่ะ
เอาก็พื้นล่าง
นี่
แล้วตรงนี้ ตรงนี้กำลังจับระดับเนาะ
ครับผม
อือหือ ต้องใช้ใช้ใช้กล้องในการส่องนะฮะตอนนี้ก็คือลุงอายุเยอะแล้วก็สายตาสั้นเอาไม่ใช่
อ่าพอ มา มาตรงนี้เป็นเกณฑ์เลยตรงนี้ต่ำกว่าเพื่อน
ตรงนี้ก็ต่ำกว่าเพื่อน
อ้าวเราต้องการรู้ว่าตรงไหนมันต่ำกว่ากันเยอะไหม
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้อย่างนี้ ตัวนั้นต่ำกว่าเพื่อนเพราะมันไม่ได้ถม
ปักสองหลักเลย
ตรงนี้ครับถ้าขยับไปฝั่งนั้นหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เพื่อ
เอาขยับแล้วก็เอาดินถมตรงนี้ออกเพราะว่าอยากให้มันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าแปลงมันจะได้ตรง
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตรงนั้นเลยฮะ
เดี๋ยวเราลอกลงนิดนึงเพราะมันแค่สิบสี่เซน
ใช่ สิบสี่ใช่ไหมฮะ
อ่า
ต่างกันสิบสี่เพราะว่าตรงนี้มันจะได้แปลงตรงเวลาอ่าทำ
มาตรงนี้ตอกไว้ตรงท่อนี่สองหลักคู่เลย
เพราะว่าอ่าเวลาเราเราจะดึงน้ำลงสระเนี่ยแล้วก็แปลงข้างหน้ามันจะได้ตรง เวลาตรงนี้เอียงครับตรงนี้มันเอียงเยอะ
อ๋อน้ากำลังบอกว่าน้ำอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
อ่าน้ำ
จะให้ลงลงชักล่องมาอย่างนี้
คืออย่างนี้ เนี่ยยุ้ยอยากจะพูดให้ฟังน้ำแปลงใหญ่ทั้งหมดเนี่ยครับมันจะ
นั่นแหละสอง
นะครับ
วิ่งมานี่แล้วจะมาชนคันนา
สองเสาคู่เลย
อ๋อหมายถึงว่าจะแบ่งซีกแบ่งซีก
ชนคันนาตรงเนี้ย ตรงซี่แล้วตรงเนี้ยเราจะได้จัดโซนโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่
อ๋อ
เพื่อจะได้เป็นเป็นว่าเวลาจะวางระบบน้ำยังไงต่อ
มาหน่อยครับ แค่นี้
อืม
ก็
คือตรงเนี้ยที่ให้ลุงนิดจับระดับอยู่คือว่า เราต้องการให้น้ำลงตรงเนี้ยฉะนั้นที่ตรงเนี้ยที่ลุงนิดบอกว่าสิบสี่เซนเนี่ยเราก็เปลี่ยนลงแล้วก็ชักร่องให้มันต่ำลงแค่นี้พอ
อืมให้น้ำไหลเข้า
น้ำก็จะวิ่งมานี่เลยนี่แล้วจะวิ่งเข้าท่อ
มันนิดเดียว
วิ่งเข้าท่อเสร็จปุ๊บตรงนี้ทำเป็นประตูน้ำด้วย
อืม
เพื่อว่าเวลาที่เราจะ
เอา
ปิดกั้นไม่ให้น้ำเข้าก็จะได้
อืม
ตรงไหนแล้วพ่นสี
อ๋อ อ่ะนี่ครับ
เอาลงไปใกล้เคียงข้างล่างเลย
อือหือ
อันนี้เป็นท่อนะครับท่อปูนขนาดสี่สิบคูณร้อยนะครับ
อือหือ
เป็นท่ออัดแรง ท่ออัดแรงเพื่อก็คือทำไว้สำหรับลงท่อเพื่อจะดึงน้ำเข้าสระ
อ๋อ
สระทุกคนที่ที่ผิดและก็ที่พลาดก็คือไอ้ตรงนี้แหละ
อ้าวมาว่า
โอเคพ่นสีเลย
ไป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 ตรงนู้นไปอธิบาย
สระตรงที่พลาดและก็ผิดส่วนมากก็เพราะไอ้ตรงนี้แหละ
ครับ
ไอ้ท่อน้ำเข้าและท่อน้ำออกของสระนี่แหละ
อ่ะไปเดินไปนู่นครับนะ เดินไปนู่นครับ อันนี้ก็วัดระดับอยู่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นะนะอ่าบอกเคล็ดลับสักนิดคลิปนี้
คือ สระจะมีน้ำหรือสระจะแล้ง อยู่ที่ท่อเนี่ยฮะ
ครับ
หมายความว่าไงก็คือทุกคนขุดสระนะครับแม้แต่ สระหมอดินนะครับสระฟรีครับสมทบ สองพันห้าร้อย ส่วนมากก็ไม่ได้ค่อยวางแผนเรื่องการเอาน้ำเข้าและเอาน้ำออกจากสระ
อืม
การที่จะมีน้ำในสระและก็ บังคับน้ำให้ลง คือขอบสระปกติต้องมีคันนะครับอย่างที่ยุ้ยถ่ายอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคันคูยกสูงขึ้นมาจากพื้นที่รอบนอก
อืม
อย่าเฮ็ดฟองน้ำเขาเสียบ่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นน้ำจะเซาะและทำให้สระพัง
อือฮึ
คือขุดสระหลายแสน
ครับ
แต่ไม่ยอมลงทุนไม่ถึง หนึ่งหมื่น
อ่าไม่ใช่ท่อ
ท่อแต่ตรงเนี้ยใช้ช่วยลูกช่วยหลานคือว่าเหตุผลที่ทำอย่างนี้ก็คือว่าเวลาเรา ทำสระ เราก็บังคับให้น้ำไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังได้ตามที่เราต้องการ ก็คือใช้ท่อ
ใช้ท่อ
ฉะนั้นเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าให้ลุงนิดจับ จับระดับใช่ไหมครับ
ครับอ่า
จับหาพื้นที่ต่ำ และพื้นที่สูงที่สุดก็เพื่อมากั้นและก็บังคับให้น้ำมาซ้ายหรือมาขวา
อือฮึ
ถ้าเกิดบางคนนะครับที่ทำโดยเฉพาะ ชอบขุดสระให้สวยๆแล้ว curve หน้า curve หลังเยอะๆนะครับแบบนี้ลักษณะเงี้ย
ครับ
แล้วไม่กั้นคูขึ้นเขาเรียกว่าคูเนี่ย
อืม
ขอบสระให้สูงขึ้นเนี่ย
ทำไร
แล้วทีนี้เวลาน้ำเข้าก็เข้าทุกทางพอเข้าทุกทางมันก็จะเป็นริ้วครับเซาะทุกทางเป็นแพะดงผีทันที
อ่า อ่า ครับ
มันจะเป็นริ้วริ้วริ้วเหมือนมือคนนะครับ
ครับ
หญ้าแฝกปลูกลงไปไม่อยู่ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดหญ้าแฝกไม่สามารถโตเร็วพอที่จะป้องกันสระได้
อือฮึ
ฉะนั้นวิธีเทคนิคง่ายๆคือว่าบังคับน้ำให้เข้าตามท่อและลงตรงนี้เลย
อ่าให้ลงให้มันลงเลย
ให้มันลงเลยแต่ให้มันลงตามที่เราต้องการทีนี้เทคนิคก็คือว่าพอมันเข้าใช่ไหมครับพอมันเข้าแล้วมันก็ออก
อ่า อืม
พอมันออกปุ๊บเนี่ยปลายท่อเนี่ยเราก็ทำเป็น สไลเดอร์เพื่อรองรับน้ำไม่ให้มันเซาะดินอีกรอบนึง
อืมแล้วก็แสดงว่าน้ำก็จะลงตามสไลเดอร์ลงไปหา
หาพื้นที่ลุ่มต่ำ
อ๋อโอเค
มันก็จะเป็นว่าน้ำก็จะเข้าแค่ทางเดียว
ก็ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับบอกสำหรับคนที่ทำสระที่สวยๆใจสวยได้ตนานนานๆเนี่ยไม่ใช่ฝนตกมาแล้วก็พังเนี่ยมันไม่ใช่เราต้องลงทุนซื้อท่อมาบังคับให้น้ำลง
แล้ว ไม่ใช่ ใช่แล้วยังไม่พออีกมันจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือว่าขอบสระเนี่ยครับขอบเรียกว่าขอบสระใช่ไหมครับขอบสระทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำขอบสระ เนี่ยอย่างกว้างๆอย่างเงี้ยกว้างประมาณเจ็ดเมตรเนี่ยเกือบเจ็ดเมตรนะครับ แล้วกดพื้นที่ให้ขอบสระเอียงมาในสระก็เท่ากับว่าพื้นที่ขอบสระเป็นพื้นที่รับน้ำ
ใช่ครับ
แล้วน้ำก็จะเซาะเหมือนเดิม
อ่า
ฉะนั้นน้ำบนขอบสระจะไม่ให้เข้าสระเลย
อืม
ฉะนั้นขอบสระตรงเนี้ยเดี๋ยวที่จะมาปรับเพิ่มก็คือจะตี
อ่า
slope ให้มันเอียงขึ้นอย่างเงี้ย ให้ทางปากขอบสระเนี่ยสูงกว่าไหลสระข้างหลัง
อ๋อไม่ อือฮึ
เพราะว่าเวลาฝนตกมาไหลทิ้งข้างโน้น
อ่าอ่าไหลออกนอก
มันจะไม่เซาะข้างใน
ไหลออกนอกไหลออกนอก
มันจะไม่ไหลเข้าในขอบสระในในในปากสระเลยเพราะว่า
อือฮึ
น้ำจะโดนบังคับไปซ้ายไปขวาอยู่ที่เรา
อือฮึ
ถ้าเราไม่วางแผนตรงเนี้ยก็จะทำให้ขอบสระที่เราทำทั้งหมดเนี่ยครับพัง
อืม นี่ครับไอ้ที่เป็นเหลี่ยมๆที่สวยๆตอนทำเสร็จใหม่ๆนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่
มันก็จะพัง
เนี่ยตอนนี้มันเป็นเหลี่ยมสวยไหมครับเหลี่ยมอย่างที่นี่เห็นไหมเหลี่ยมสวยเลยครับตอนนี้โค้งสวยงามมากแต่ถ้าเกิดว่า
อือฮึ
อ่าไม่คิดเรื่องนี้มาปุ๊บน้ำเข้าตรงนี้ไหมครับเนี่ยถ้าผมปุ๊บก็เริ่มซ้อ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  มันก็จะเป็นริ้วหมดเลย
นี่ครับโอ้โหสามชั้นสี่ชั้นเลยนะเนี่ยครับ
เสีย เนี่ยฮะ
สวยมากเป็นคม
ตรงนี้สระเป็นเป็นทั้งหมดหนึ่งหนึ่งสองสามสามชั้นนะครับมีทั้งหมดอ่าความความลึกอยู่ทั้งหมดสามระดับ สามระดับหมายความว่าก็คือมีระดับความลึกตรงผิวน้ำตอนนี้อยู่ที่ห้าเมตร ตอนนี้ความลึกของน้ำอยู่ที่อ่าห้าสิบเซนกระบาลหัวเข่าแล้วละ
อ๋อขุดเสร็จนี่เลย
ตอนนี้มีน้ำนะครับไม่ใช่น้ำฝนนะครับเป็นน้ำที่ซึมออกมาจากน้ำชั้นน้ำใต้ดินนะครับ
อือฮึ
สองก็คือตะพักที่สองก็คือตะพักตรงนี้ ก็มีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตร ระดับน้ำจาก ขอบด้านด้านล่างขึ้นมาหาตัวนี้ก็อยู่ที่อ่า อีกที่สองเมตร
ครับ
ถึงถึงถึงจากขอบขอบตะพักล่างขึ้นถึงขอบสระอยู่ที่สองเมตรแล้วตะพักที่สามเนี่ยครับเบื้องเนี้ยครับ อันนี้เอาไว้ปลูกบัว
ปลูกบัว
ใช่ปลูกบัวเอาง่ายปลูกบัวง่ายๆเลยครับตรงเนี้ยปลูกบัว ตรงเนี้ยจะมีความลึกอยู่ประมาณสัก เมตรสามสิบ
อืม
เอาไว้เดินเล่นก็ได้เอาไว้เล่นน้ำก็ได้ก็เหมือนคล้ายๆสระว่ายน้ำครับทำไมถึงทำเวิ้งกว้างอย่างเงี้ยเพื่อว่า ตรงเนี้ยเป็นที่อยู่อาศัยของปลาได้
อืมตามมาเล่นได้อะไรเนี้ย
ใช่มันเขาเรียกว่าชานนะครับมีชาน
ชาญ
เวลาปลาเขาอ่ามาไข่ก็ไข่บนนี้มาอาศัยอยู่ตรงนี้แต่ว่าน้ำลึกเราก็มีฉะนั้นแสดงว่าสระลูกนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาได้หลายชนิด
อืม
ปลาน้ำลึกก็ได้ปลาน้ำตื้นก็ได้ ระบบนิเวศก็จะดีขึ้นนะครับนี่แหละครับนี่คือเรื่องสระ ไม่ใช่ทำแบบโคกหนองนาโมเดลสวยๆแต่ เรา ไม่คิดนะครับอันนี้คือการวางแผนอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงครับเพราะว่า อย่างที่ผมทำมาเนี่ยพังไปหลายรอบก็เพราะคิดแบบนั้นไม่ได้ฮะ เดี๋ยวยังไงสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่ครับเอาตรงความรู้เก็บความรู้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับเอาไปใช้
อืม
เนี่ยฮะ
ปิดท้ายคลิปตอนนี้ก็การการทำขุดบ่อที่มันสวยเนาะ อ่าการขุดบ่อที่มันสวยอย่างน้อยก็ลงทุนสักนิดนึง
ใช่ใช่ต้องทำใช่ครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย
บังคับน้ำลง อย่าให้ให้ลงตามธรรมชาติ
ใช่ครับ อย่าทำเป็นร่องลงไปครับ ยังไงร่องก็ไม่อยู่ครับ เพราะว่าท่อนี่เป็นท่อซีเมนต์นะครับอัดแรงด้วย
อืม
แล้วก็มีความทนในการกัดเซาะได้ดีกว่า
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ลงทุนอีกนิดนึงครับ ลงทุนนิดนึงแล้วก็รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ
โอเค ก็จะประมาณนะครับนี่ไง
เดี๋ยวค่อยไปดูประตูน้ำที่เราจะทำ
เดี๋ยวประตูน้ำอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด
ใช่
subscribe กดปักตะกริ่งติ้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 งนะครับสวัสดีครับ